สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ แปด พฤษภาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนัน สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ เจ็ดกับศูนย์ สามกับหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์สี่ สามหกศูนย์ เก้าหกศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ จับคู่ก็ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด สามหกหกสาม ศูนย์หกหกศูนย์ เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปอังกฤษ เจ็ดกับสี่ แปดกับหนึ่ง เราจับเจ็ดกับแปดให้เนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า นะคะ จับคู่ก็ เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะ แปดหนึ่งห้า สี่เจ็ดหนึ่ง หกแปดเจ็ด สามแปดหนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ เจ็ดศูนย์สี่ เนาะข้างบนนะ สามหกแปด หกแปดหนึ่ง ก็ได้เนาะ สามแปดหนึ่ง ก็ได้ จับคู่ด้วยกันนะ เยอรมนี สองกับห้า สี่กับเจ็ด สี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า นะคะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดหกเจ็ดเก้า สี่เจ็ดห้า สองเจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่ห้า เจ็ดสี่หนึ่ง จับคู่ก็สองห้าห้าสอง สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า สี่สองสองสี่ เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะนี่ วันนี้เราเน้นเจ็ดให้นะ เจ็ดกับศูนย์ลองมาคือสี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ ตลาดหุ้นเพิ่งเปิดเด้อวันนี้ ดูลาดเราไปก่อนนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ